โครงการของเราก็คือโครงการเททองหล่อสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี ปางเสวยมุสุของค์ที่ 9 แห่งประเทศไทย แล้วก็พิธีโครงการประดิษฐานพระสีวลี 789 องค์ทั่วไทยนะครับ
เอาเว้าไทยหรือเว้าลาวค่ะ
ได้หมดอังกฤษก็ได้
เว้าเล่า
ขอบคุณที่ประธานชุมชนแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมทุกคนบ่น้อยก็หลาย ในความร่วมมือในบุญครั้งนี้ อนุโมทนาบุญให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
มาดามแคทอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เพิ่นก็เอิ้นมาดามเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นอย่าเอิ้นมาดามก็พอเพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> จ้ะดีใจหลายจ้ะดีใจหลายที่ได้ มาร่วมบุญครั้งนี้
ท่านใดนะครับมีหนี้มีสินนะครับมาหาทนายช้างได้เลยนะครับ ใช้หนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้หนี้ปรึกษาหนี้ครับ
โอเคครับ
ปรึกษาอาจารย์ตังไม่เอาครับ
ครับแล้วก็ต่อไปขอกราบ